โยปนภิกขุนานะปการกังกะ ยาวิกายังสมาปัจจยานิสักยังปาติยังโกสิยวะโคทุติโย ทาสาหะปารมาติเรกปัตโตทะเรตโพตังอติกมยโตนิสักยังปาติยังโยปนภิกขุอูนะ ปัญจพันธเนนะปาเตนะ อัญญังนวังปตังเจตาปยานิสักยังปาเจติยังเตนะภิกขุนาโสปโตภิกขุปาริสยานิสัต จิตาโพโยจตสาภิกขุปาริสายปะ ตาปาริยันโตโสจตสภิกขุโนปาทาตโพยันเต โตสเวอนิยตาธัมมา ตถายสมันเตพุชามิกจิตาปริสุทธาทุติยัมปิพุชามิกจิตาปริสุทธาตติยัมปิพุชามิกจิตาปริสุทธา ปริเสสุเท ถาปริสุเทถายสมันโตตสมัตุนีเอวเมตังทารยามิอนิยตุเทโสนิธิโต อิเมโหปนยสมันโตติงสานิสากิยปฏิยธรรมอุเสสังกัจจตินยิทิตาจิวรสมิกุกุนาอุปตัสมิงกติเนทัสสาปารมันติเรกจิรังทะเรตปตังอติกา กัมมยาโตนิสักยังปาเจติยังนิติตาจีวรสมิงวิกุณาอุปัตสมิงกติเนเอการตัมปิเจวิกุติจีวเรนวิปวสยอัญญตระภิกขุสัมมาติยานิสักยังปาติยัง นิติตาจีวรสมิงวิกุณาอุปัตสมิงกติเนภิกขุโนปเนวะอาการจุรังปัจจยากังกัมมเนนะภิกขุนาปฏิกเหตาคังติเหตวากิปเมวะกเรตาพังโนจะสปาริปุริมาสาปรมันเตนะภิกขุนาตังจีวรามิกิปิตมังอุณาสปาริปุริยสิยาปัจจา สายตโตเจอุตริงนิกุปยสติยาปัจจสายานิสักยังปาดิยังโยปนาภิกขุญญาติกายภิกขุญญาปุราหนาจีวรังโทวาปยวารชาปยาอาโกตาปยวานิสักยังปาดิยังโยปนาภิกขุอัญญาติกายาอาตโตจีวรังปฏิกเหปฏิคันหายะอัญญตระปริวัตกานิสักยังปาดิยังโยปนาภิกขุอัญญาตกังกหาปติงวาหาปตนิงวาจิวรังวิญญาปยอัญญตระสัมยานิสักยังปาติยังตถายังสัมโย อาจินาจิวโรวะโหติภิกขุนาถาจิวโรวะยังตถาสัมโยตัน เจอัญญตโกหาปติวาหาปตนิวาพหุหิจิเรหิอภิราถุมปวารยสันตรุตาระปรมันเตนะภิกขุนาตโตเจอุ ตโตจิรังสาธิตาพังตโตเจอุตริงสาธิยานิสักยังปาติยังภิกขุมเนวะอุทิสาอัญญตกาสกหาปฏิสวะหาปตนิยาวาจิระเจตปนังอุปาคาตังโหติอิมินา จิระเจตาปาเนนะจิรังเจตาเปตวะอินทนามังภิกขุงจิ เรนะสาเทสามีติตโตโตตาตระเจโสภิกขุปุเพ อาปวาริโตอุปสังมิตวาจิเรวิกปังอุปัชฌายะสาธุวต มังอายาสมัยมินาจิระเจตาปเนนะเอวะรูปังวาเอวะรูปังวาจิรังเจตาเปตวะอาชาเตอิติกัม กัลยาณกรรมมยตังปาทายานิสกิยังปาติยังภิกขุเนวะอุติสาอุพินังอัญญตกานังกาปัจจนินังวา กาปาตานินังวาปัจเจกจิระเจตาปนะอุปา คาตาโหติเมหิมายังปัจเจกวิยระเตเจตามินิหิปัจเจกจิรานิเจตาเปตวะอิทันนามังภิกขุจิเรหิอาจาเต สามาติตาตระเจโสภิกขุปุเพอภวาริโตอุสังมิตวาจิเรวิกาปังอปัจจยสาธุวัตมังอายสมันโตอิเมหิจิระเจตาปาเนหิวะรูปังวาเอวะรูปังวา จิรังเจตาเปตวะอาชาเทธาอุโภวสันตายกานาติกัลยาณกัมมายตังอุปาทายานิสากิยังปาจิยัง หิขุงมเนวะอุสิสาราชาวาโรราชโภควาพระมโนวาหปฏิโกวาทุเตวะ ทุเตนะจิระเจตาปนังปหินายาอิมินาจิระเจตาปเนนะจิรังเจตาเปตวะอิทานามังภิกขุงจิระจิระจิเรนะอาชาเทหิติโสจตุโร ตังภิกขุงอภิสังกมิตวะเอวังวัทยาอิทังโขคันเตอายสมันตังอุทิสะจิระเจตาปนังอาปาตังปฏิคันหาตุอายสมะอายสมาจิระเจตาปานัน ติเตนะ เตนะภิกขุนาโสทุโตเอวมัสวัจนิโยนะโขมังอาวุโสจิระเจตาปนังปฏิคันหามาจิวรัญจะโข มังปฏิคันหามากาเลนะกา ติยันติโสจตุโตตังภิกขุงเอวังทยาอาติปนายอาติปนายาสมโตโกจิวยวัจกโรติจิรติเกภิกขเวภิกขุนาวยวัจกโรตินิสีนิติสีตาโพอารามิโกวะอุปาสโกวะเอ เอโสโขอาวุโสภิกขุภิกขุภิกขุนางวยวัจกโรติโสเจตุโตตังวยวัจจรังสัญญาเปตวาตังภิกขุอุปสังมิตวังเอวังมัทยายังโขพันเตอายสมาไว วยวัจกรังนิติสิอันสัญญาโตโสมายาอุปสังมตุอายสมากาเลนะจุเรนะตังเย อาชาเทสาโอเทสาตีติจิราติเกภิกขเวภิกขุนาวยวัจกโรอุปสังมิตวาทวิติ ขาตุงโจเทตาภาสาเรตาโพอาโถเมอาวุโสจิ จิเรนาติทวิติกตุงโจทยมาโน สหรยมาโนตังจิรังอภินิพาทายะอิเจตังกุสลังโนเจอภินิพาทายะจตุกตุงปัญจกตุงชากตุปรมังตุหิภูเตนะ อุทิสถาตาพังจตุกตุงปัญจกตุงชากตุปรมังตุหิภูโตอุทิสติธรรมโน ตังจีวรังอภินิพาตายะอิเจตังกุสลังโนเจอภินิพาตายะตโตเจอุตริงวายมะ มาโนตังจีวรังอภินิพาตายะนิสักยังปาติยังโนเจอภินิพาตายะยะตาสะจิระเจตาปนังอาภาตังตถาสามังวาคันตพังทุโตปา ปาเหตาโพยังโขตุมเหอายสมัน โตภิกขุอุทิสาจิระเจตาปนังปนิปาหินิธานัตตันตสะภิกขุโนกินจิอัฏฐานุ โพติยุนชันตายสมันโตสกังมาวุสกังวินาสีติอยังตัสสามีจิ จิรามะโค ปาทโม โยมนาภิกขุโกสิยมิสกังสันทตังการาปายนิสกยังปาจิตยังโยมนาภิกขุสุทธากาลกานังโอเอละกะโลมานังสันทตังการาปยานิสักยังปาติติยังนวัมปนภิกขุนาสันทตังการยมเนนะทเวภาคาสุตกาละกานังเอละกะโลมานังทาตพังตาติยังโอทานังโอทาตานังจตุถังโคจะ ริยานังอานาถาเจภิกขุทเวภาเคสุติกะ ละกานังเอละกะโลมานังตตา ตาติยังโอทาตพังจตุถังโคจาริยานังนวังสัน ทาตังการาปยานิสักยังปาติยังนวัมปนภิกุณาสันทาตังการาเปตวาชาภาษา นิทเรตาพังโอเรนะเจชนังวาสะนังตังสาทตังวิสาเจตวาวาอวิสาเจตวาวาอัญญังนวังสันทาตังการาปยาญตาภิกุสมติยานิสักยังปาติยังนิสีธนสันทตามปนภิกุณาการยมเนนะภูรณสันทตาสสามมันตาสุสุกตวิธาติอาทาตพาทุปันนกรณายอนาถาเกภิกุปุราณสันทตาสสามันตาสุกตวิธาถิงนวสีธนสันทาตังภาราปยานิสักยังปาติยังโยปนภิกุปเน ภิกุโนปเนวะอาทานมะคปติ ปันนาสะเอละ กะโลมานิอุปาชยุงอากังคมเนนะภิกขุนาปฏิกเหตาภานิปฏิเกตวาติ โยชานะปรมังสาถาหา หาเรตาภานิอสันเตหาดาเกตโตเจอุตริงหารายะอสันเตปิหาระเกนิสักยังปาติยังโยปนะภิกขุอัญญาติกายภิกขุนิยาเอละกะโลมานิ โทวาปยวาราชาปยวาวิชาตาปยวานิสักยังปาติยังโยปนะภิกขุชาตารูปาราชตังอุคันหายาวาอุคันหาปยวาอุ ปานิกิตังวาสาธิยายานิสักยังปายังโยปนะภิกขุนานะปการกังรูปิยสังโวหารังสมาปาชยานิสักยังปายังโยปนะภิกขุนานะปการกังกะ ยาวิกยังสมาปชยานิสักยังปาติยังโกสิยวะโคตุติโย ทาสาหะปารมาติเรกปัตโตทะเรตโพตังอติกมยโตนิสักยังปาติยังโยปนะภิกขุอุนะ ปัญจพันธเนนะปาเตนะ อัญญังนวังปตังเจตาปยานิสักยังปาเจติยังเตนะภิกขุนาโสปโตภิกขุปาริสยานิสัจ จิตาโภโยจตสาภิกขุปาริสายปะ ตาปาริยันโตโสจตสภิกขุโนปาทัตโพอยันเตภิกขุปโตยาวเพธนายะทาเรตาโพยังตถสามิจิยานิโขปนตานิกีลานานังภิกขุนางปฏิสา ยา นิยานิเพสจานิสายติตังสาปิ นวตินวนิตังเตลังมะ ทุผานิตังตานิปฏิเกตาสัตตาหะปรมังสันนิติการกังปุรินชิตาภานิตังอติกมยโตนิสักยังปายังมาโสเสโสขิหานันติภิกขุภิกขุนาวาสิกะสาติกาจิรังปริเย สิตาพังอันธมาโสเสโสขิหานันตุกัต ขิหานันติกัตตวานิวาเสตาพังโอเรนเจมาโสเสโสขิหานันตุวาสิกา ติกาจิรังปริเยสยะโอเรนะธรรมาโสเสโสขิมานัน ติกัตวานิวาสยานิสากิยังปายังโยปะภิกขุภิกขุสาสามังจิรังทัตวากุปิโตอัต อนัตตมโนอัต หินทยวาอาถินปาทาพยวานิสักยังปายังโยปะภิกขุสามังสุตังสันวิญญาเปตวาตันตาวายเยอิจิรังยะเววายาปยานิสักยังปาติยังภิกขุมเนวะอุทิสาอัญญตโกขหปติวาขหปตนิวาตันตวายเยหิจิรังวายาปยตันตาตาระเจโสภิกขุปุเพอปวารินโตตันตาวายอุปสังมิตวาจิเรวิกา ปังอาปัจจยอิตังโขอาวุโสจิรังอุทิ ส วิยติ อายตันจักรวทา วิทตันจะอาปติตันจะสุวิตันจะสุ ปาวิ สุปะวายิตันจะสุวิเลขีตันจะสุวิตา ขิตันจักรโรธาอาเปวนามะมยามปิอายสมันตัง อายสมันตานังกินจิมาตังอุป อนุปัฏชายามาติวัญจโสภิกขุวัตวากิกินจิมาตังอุ อนุปัฏชายาอันตมโสปินทา ปาตามาตัมปินิสขยังปาติยังทะสาหา ทะสาหานาคตังกติกเตมาสีปุณณมังภิกขุโนปเนวะเออาเจกาจีวรังอุปัชยาเอ อาเจกังมัน ยะมะเนนะภิกขุนาปฏิเกตาพังปฏิเกตวา ยา วาจีรกา เล กาละสมยังกาละสมยังนิกิปิตาพังตโตเจอุตรินิกิปยานิสักยังปายังอุปสัง อุปาวาสังโฆปนะกติกาปุณณมัญญานิ ปานาตานิอรัญญกานิเสนาสนานิสาสังกาสัมมาตานิสัมปฏิปยานิตถารูเปสุภิกขุเสนาสเนสุวิหารันโตอกังขมโน ตินังจีวรจีวรานังอัญญตรังจีวรังอันตรคเรนิกิปยสียาจตสาภิกขุโนโคจิเทวปัจจโยเตนิ เตนะจิเรนะวิปวาสายะชาราชารัตตปรมันเตนะภิกขุนาเตนะจิเรนะวิปวาส จิตาพังตโตเจอุตริวิปวาสยะอัญญตระภิกขุสัมมาติยานิสักยังปาติยังโยปนะภิกขุชานังสังคิกังลาพังปารินาตัง อัตโนปรินามัยยานิสักยังปา ปาจิตยังปาตวะโคตาตโยอุติถาโหยสมันโตติงสานิสังกิยาปาติยาธรรมาอุเทตถายสมันเตปุจามิกัจจิตาปริสุทธาทุติยัมปิปุจามิกัจจิตาปริสุทธาตติยัมปิปุจามิกัจจิตาปริสุทธาปริสุเทถายสมันโตตัสมาตุเนเอวะเมตังทารยามินิสักกิยาคิยานิสักกิยาปาติยาธรรมานิติตา อิเมโขปนยาสมันโตทเวนะวุติปาจิตยาธรรมาอุติสังขันชันติสัมปาชานามุสาวาเทปาจิตปาจิตยัง โอ มาสวาเทปาจิยังภิกขุเปสุญญปาจิยังภิโยปนะภิกขุอนุปสัมปันนังปาทโสธรรมังวาจยาปาจิยังโยปนะภิกขุอนุสปาสัมปันเนนะ อุตริตวิราตติราตังสาสายิยังกัปปยปาจิยังโยปนะภิก